สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านมือสองนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ หลังนี้นะคะราคาแค่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่านเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ มีโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวค่ะ หลังนี้นะคะอยู่บนที่ดินขนาด เจ็ดสิบแปด ตารางวาค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะคะ หกแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ผ่อนเบาๆค่ะ ผ่อนเหมือนผ่อนมอไซค์นะคะ แต่เป็นเจ้าของบ้านกันได้สบายๆ มีบริการขอสินเชื่อธนาคารให้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ บ้านมีเงินทอนด้วยนะคะทุกท่าน สามารถเช็คเครดิตตัวเองก่อนได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในค่ะ มีหนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำนะคะ ตัวบ้านนะคะ ถ้าทาสีใหม่หน่อยรีโนเวทสักนิดนะคะ ก็จะสวยงามกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ไปตามสภาพกันก่อนนะคะ ในราคา หกแสนห้าหมื่น บาท สนใจนัดชมพื้นที่จริงค่ะ หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะทักตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปก็ได้นะคะ สองช่องทางในการติดต่อผู้ขายค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ